ไปต่อกันที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการอบรมการจัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานและปรับแผนปฏิบัติงานในไตรมาสที่ สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมการจัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานและปรับแผนปฏิบัติงานไตรมาสที่ สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายกัญจโชติสหพัฒนสมบัติผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวรายงานซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สำหรับโครงการอบรมการจัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานและปรับแผนปฏิบัติงานในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้กับบุคลากรของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดฉะเชิงเทราให้สามารถจัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานและปรับแผนการปฏิบัติงานในไตรมาสที่ สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีถือเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญต่อการดำเนินงานทำให้การดำเนินงานที่ผ่านมาได้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนางานให้บรรลุตามเป้าหมายและมีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานการขับเคลื่อนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ และเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ สำหรับการอบรมการจัดทำสรุปผลการปฏิบัติงานและปรับแผนปฏิบัติงานไตรมาสที่ สามถึงสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ